สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนทุกคนเลยนะคะ เออวันนี้นะ เราจะมาดูสูตรเด่นล่างตัวเดียวตามต่อกันนะคะ เดี๋ยวก่อนจะดูมาดูคำเตือนกันก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดี จากช่อง Me de Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะมาดูสูตรกันเลยนะคะ สูตรเด่นล่างตัวเดียว เราจะใช้สิบบนคูณด้วยหกเท่ากับ x บวกสามแล้วก็เท่ากับ x มาแทนค่าสูตรกันเลยค่ะ สิบบน ก็คือเลขสองนะคะ คูณกับหกคงที่สองคูณหกได้สิบสองบวกกับสามได้เท่ากับห้าหวยก็ออกหนึ่งห้าเข้าหน่วยนะคะ ได้ห้านะคะ ออกหนึ่งห้าเข้าหน่วย ต่อไปหลักสิบบนในงวดที่สองได้เก้านะคะ เก้าคูณหกเก้าหกห้าสิบสี่นะคะ บวกกับสามคงที่ ก็ได้เจ็ดนะคะ ก็เข้าเก้าเจ็ดก็เข้าหลักหน่วยนะคะงวดต่อไปสิบบนได้ศูนย์คูณกับหกคงที่ศูนย์คูณหกก็ได้ศูนย์นะคะ บวกสามเลขคงที่เหมือนกันก็ได้สามผลลัพธ์หวยก็ออกสามเก้านะคะ เข้าหลักสิบค่ะ งวดต่อไป หลักสิบบนก็ได้ศูนย์เหมือนกันค่ะ ก็ทำเหมือนงวดที่แล้วเลยค่ะ ศูนย์คูณหกเท่ากับศูนย์ บวกสาม เท่ากับ สาม หวยก็ออกเจ็ดสาม งวดนี้มาเข้าที่หน่วยนะคะ ต่อไป สามคูณหก สามหกสิบแปด ใส่เลขแปดบวกกับสามคงที่ แปดบวกสามได้สิบเอ็ด ใส่เลขหนึ่ง หวยก็ออกหนึ่งเก้า ก็เข้าหลักสิบ งวดที่หกนะคะ สิบบนได้สอง สองคูณหก สองหกสิบสอง บวกสามคงที่ ได้ห้า ออกศูนย์ห้า เข้าหน่วยค่ะ งวดที่เจ็ด สิบบนได้เจ็ด คูณกับหกคงที่ เจ็ดหกสี่สิบสอง สองบวกสามก็ได้ ห้า หวยออกห้าหก เข้าหลักสิบค่ะ งวดที่แปดแล้วนะคะ สิบบนก็คือเลขแปด คูณกับหก แปดหกสี่สิบแปด ใส่แปดบวกกับสามนะคะ ได้ สิบเอ็ดค่ะ ใส่เลขหนึ่ง หวยก็ออกหนึ่งแปดนะคะ ก็เข้าหลักสิบ มาดูต่องวดที่จะจะถึงใน ในวันที่ สิบหก พฤษภาคมนี้เลยนะคะ พรุ่งนี้แล้วค่ะ เป็นจะเป็นงวดที่เก้านะคะ ถ้าเกิดเดินต่อ หรือว่าจะหยุดอยู่แค่งวดที่แปด เลขตัวเดียวเข้ามาแปดงวดนี้ก็ถือว่าเยอะแล้วนะคะ ลองมาดูค่ะว่างวดนี้มันจะมาอีกไหม หลักสิบบนได้เจ็ดนะคะ เพราะเลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งงวดที่แล้วออก สองเจ็ดสอง เราก็เอาเลขเจ็ดมาคูณกับ หกคงที่ เจ็ดหกสี่สองใส่สองบวกกับสามคงที่ก็ได้ห้า หวยจะออกอะไรคะ รอผลนะคะ เลขห้า เป็นเลขดังของงวดนี้เลยนะคะ จะมาไม่เอ่ย อันนี้ก็ต้องสุดแล้วแต่ ทางกองสลากนะคะ เราก็ทำไปตามสูตร สูตรมันว่าอย่างนี้ก็ตามนี้แล้วเดี๋ยวก็ รอลุ้นกันวันพรุ่งนี้ว่าจะมีเลขห้าไหม เพราะว่ารู้สึกว่า งวดนี้ ห้าจะอยู่ในใจของ คนที่ชอบเสี่ยงนะคะ ลอตเตอรี่ก็ไม่มีขายเลยค่ะ ก็ไม่มี เลขห้าแปดก็หาห้าอื่นก็ได้นะคะ จะเป็น จะเป็นห้า ห้าอะไรดีคะ ห้าสาม ห้าหก ห้าเก้า อะไรประมาณนี้นะคะ ก็ต้องเล่นไปกลับด้วยนะคะ เพราะว่ามันมาได้ทั้งสิบและก็หน่วย อีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่าเลขห้ามันไม่มา เป็นไปได้ไหมคะว่ามันจะมาเลขตัวแทน เลขตัวแทนเลขห้าคือเลขอะไรคะ เลขศูนย์นะคะ ถ้า ถ้าห้าไม่มาก็อาจจะศูนย์ หรืออาจจะไม่มาทั้ง ทั้งสองเลขนั่นเลย อาจจะหายแวบไปเลย คือหลุดไปเลยค่ะ แต่ยังไงก็ต้องเชียร์ให้มานะคะ เพราะว่า ทุกๆคนก็เล่นเลขห้ากันทั้งนั้น ถ้าไม่มาแย่แน่เลยค่ะ ยังไงก็ อวยพรให้มาแล้วกันเนาะ จะได้ รับทรัพย์กันค่ะ สูตรนี้ก็ต้อง ขอขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาติดตาม เข้ามาดู เข้ามาชม ลาไปก่อนนะคะ เพื่อนๆ ขอให้โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ